สวัสดีครับ เรามาต่อระบบสะสมแต้มในตอนที่ แปด กันครับ ในตอนที่ แปด ครับ ผมจะพาทำส่วนนี้ครับ ปรับปรุงระบบสะสมแต้มให้สามารถอัปเดตคะแนนลงในตารางสมาชิกได้นะครับ ไฟล์หลักที่เราจะต้องเข้าไปแก้ไขโค้ดแล้วก็พิมพ์โค้ดเพิ่มเข้าไปนะครับ ก็คือไฟล์นี้ครับ add underscore payslip underscore db dot php นะครับผมอ่ะเรามาไล่สเต็ปการทำงานของระบบอีกทีหนึ่งครับ การทำงานของระบบนะครับ เมื่อสมาชิกมีการล็อกอินเข้ามาแล้วนะครับ ก็จะขึ้นชื่อของสมาชิกที่ล็อกอินเข้ามาตรงนี้นะครับอ่ะลองสั่งซื้อสินค้าสักหนึ่งรายการ พอคลิกสั่งซื้อตรงนี้นะครับ รายการสินค้าก็จะไปขึ้นตรงตะกร้าสินค้าทางด้านขวาตรงนี้ครับ เราคลิกคำนวณแล้วก็คลิกสั่งซื้อนะครับ ก็มีหน้าฟอร์ม แจ้งว่าราคารวมเท่าไหร่คุณซื้อสินค้าอะไร แล้วก็แต้มที่ได้เท่าไหร่นะครับ แล้วก็ที่อยู่ในการจัดส่ง คลิกยืนยันการสั่งซื้ออ่ะบันทึกข้อมูลเรียบร้อยแล้วนะครับ สถานะที่ได้ก็คือรอชำระเงินนะครับผม ระบบที่เราทำไปก่อนหน้านี้ครับ การจะบันทึกแต้มได้ก็คือต้องแจ้งชำระเงินแล้วเท่านั้นนะครับ แต้มนั้นถึงจะโดน Active แล้วก็นำไปรวมนะครับผมอ่ะโอเคนะครับ เมื่อสั่งซื้อเสร็จแล้วเรายังไม่พร้อมชำระเงินทำยังไงต่อ เราก็สามารถไปดูประวัติการสั่งซื้อได้ครับอ่ะนี่ครับ ประวัติการสั่งซื้อเราคือรอชำระเงินนะครับผมอ่ะทีนี้ครับ ถ้าเราจะชำระเงินเพื่อให้ได้แต้มนะครับ เราก็ต้องคลิกตรงนี้ครับ เหมือนแว่นขยายครับ คลิกเข้าไป มันก็จะวิ่งมาที่หน้าให้ชำระเงินนะครับอ่ะด้านล่างก็มีให้เลือกว่าเราต้องการโอนเงินเข้าไปที่ธนาคารไหนนะครับ แล้วก็ใส่จำนวนเงิน แล้วก็อัปโหลดสลิปหลักฐานที่มีการโอนเงินเข้าไปนะครับ ซึ่งหน้านี้คือไฟล์ชื่อว่า myorder dot php นะครับ myorder dot php มีการส่ง act ชื่อว่า show order มานะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเปิดไฟล์นี้ขึ้นมาก่อน my underscore order dot php นะครับอ่ะไปที่โค้ดครับ myorder underscore php นะครับผม แล้วก็ส่งมาชื่อว่า mycart ใช่ไหมครับอ่ะนี่ครับ มันจะถูกเรียกไฟล์นี้เข้ามาใช้งานนะครับ include ไฟล์นี้ครับ detail underscore order underscore after underscore cart done นะครับ ก็คือโค้ดนี้ครับที่แสดงผลตรงนี้ครับ หรือว่าหน้าชำระเงินนั่นเองนะครับผม การที่เราจะเข้าไปแก้โค้ดไฟล์ไหน เราต้องหาโค้ดไฟล์นั้นให้เจอก่อนนะครับ อย่างหน้าที่แสดงในตอนนี้คือไฟล์นี้นะครับ Order อ่าโทษทีครับ detail underscore order underscore after underscore cart done นะครับ มีการ start session ขึ้นมา และประกาศตัวแปร mem underscore id จาก session ก็คือ ไอ ดี ของสมาชิกครับ ที่มาจากตาราง ที บี แอล member ตารางนี้ครับ อ่ะใน ที บี แอล member ในคลิปก่อนหน้านี้ผมพาได้สร้างอ่ะผมพาไปสร้างคอลัมน์ที่ใช้ในการเก็บ point เรียบร้อยแล้วก็คือ my underscore point นะครับ แล้วก็ add define เป็นศูนย์นะครับ ซึ่งตรงนี้กลับไปดูคลิปย้อนหลังได้ครับ เราจะเอาแต้มที่ได้ครับมาอัปเดตลงในคอลัมน์นี้ครับ ตอนนี้ทุกคนมีศูนย์แต้มนะครับผม แล้วก็สมาชิกที่เราล็อกอินเข้าไปเมื่อกี้ครับ mem ไอ ดี คือ สาม นะครับ เราจะรู้ได้ไงว่าเป็น สาม นะครับ เราสามารถ echo ตรงนี้ดูได้ครับ echo ตัวแปร mem ไอ ดี อ่ะนี่ครับ echo ตัวแปร mem ไอ ดี ซึ่งตัวแปร mem ไอ ดี มาจาก session อ่ะเราก็ต้องเปิด session start ขึ้นมา ซึ่ง session mem ไอ ดี มาจากไหนก็มาจากการ login นั่นเองนะครับผมอ่ะ save แล้วก็ refresh ดูผลลัพธ์อ่ะเห็นไหมครับ เลข สาม มาแล้วนะครับ เลข สาม นี่คือ ไอ ดี ของสมาชิกที่มีการล็อกอินเข้ามานะครับผมอ่ะทีนี้ครับ เราจะลอง echo ดูครับว่าสมาชิกคนนี้มีแต้มเท่าไหร่นะครับอ่ะเรารู้แล้วว่าเป็น สาม ตรงนี้ครับ แล้วก็คอมเมนต์ไปอ่ะนี่ครับ นี่คือ query ที่ไป query ข้อมูลสมาชิกที่มาจากการล็อกอินนะครับ เราก็ลอง echo row buyer มาดูครับ แล้วก็คอลัมน์ที่ใช้เก็บ point ก็คือ my point อ่ะนี่ครับอ่ะข้างล่างลอง exit ออกไปก่อนนะครับผมอ่ะ exit นะครับอ่ะนี่ครับ เราจะดูว่าตอนนี้มี point เท่าไหร่นะครับ สมาชิกคนนี้นะครับ save แล้วก็ refresh เห็นไหมครับ มีอยู่ศูนย์ point นะครับ ซึ่งตรงกับในตารางที่เราเรียกใช้งาน ก็คือ ที บี แอล member นะครับ mem ไอ ดี เท่ากับ สาม point เป็นเลข ศูนย์ ตอนนี้คือยังไม่มี point นั่นเองนะครับ ยังไม่มี point นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นครับ เราจะมาประกาศตัวแปรนะครับ ชื่อว่า my point ด้วยนะครับอ่ะตรงนี้ครับ ประกาศไว้ข้างบนไปเลย my point เท่ากับอ่ะนี่ครับอาจจะคอมเมนต์เป็นภาษาไทยครับ ประกาศตัวแปร แต้มที่มีอ่านี่ครับอ่ะเอา exit ออกไปครับ โดยการทำคอมเมนต์ก็ได้ จากนั้นครับ เรา save refresh อีกรอบหนึ่ง อ่ะนี่ครับ แต้มที่ได้ สี่สิบสี่ แต้มนะครับ เราจะเอาแต้มที่ได้ตรงนี้แหละครับ ไปรวมกับแต้มที่สมาชิกคนนี้มีอยู่นะครับ ซึ่งตอนนี้เขามีอยู่ศูนย์แต้มใช่ไหมครับผม เพราะฉะนั้นเราจะมาหาว่าที่มัน echo แต้มที่จะได้รับอยู่ตรงไหนก็อยู่ตรงนี้นั่นเองครับ อ่ะมันมาจากตัวแปร total อ่ะนี่ครับ มาจากตัวแปร total นะครับผมมาจากตัวแปร total ตรงนี้นะครับ อ่ะนี่ครับ แต้มที่จะได้รับนะครับ อ่ะนี่ครับ สี่สิบสี่ แต้มนะครับผม ซึ่ง สี่สิบสี่ แต้มมาจากไหน เอาราคารวมทั้งหมดหารด้วย ยี่สิบห้า นะครับ พูดง่ายคือ ยี่สิบห้า บาทได้ หนึ่ง แต้มนะครับ ระบบเราทำมาแบบนี้นะครับ สามารถไปดูคลิปย้อนหลังได้นะครับผม แล้วก็ในในที่แสดงหน้าที่แสดงตอนนี้ครับ มันอยู่ under form นี้ครับ อ่ะ นี่ครับ ฟอร์มนี้ครับ ฟอร์มนี้มีการ action ไปที่ไฟล์ที่ชื่อว่า add underscore payslip underscore db php นะครับ นี่คือไฟล์ที่เราจะต้องส่งนะครับ ตัวแต้มที่ได้รับไปอัปเดตนะครับผม เพราะฉะนั้นครับ เราจะมาประกาศตัวแปรไว้ในฟอร์มครับ เพื่อให้รู้ว่าเราจะส่งแต้มไปอัปเดตในตารางสมาชิกนะครับผม อ่ะ นะครับ ผมขอประกาศไว้ต่อจากแถวๆนี้แล้วกันครับ จากตัวแปร table ครับ อ่ะ นี่นะครับ ผมก็เปิดแท็ก php ขึ้นมา อ่ะ ด้านล่างเราก็ลบออกไปเลยนะครับ เราใช้แท็กเดียวกัน เราคอมเมนต์ว่า รวมแต้ม อ่ะ รวมแต้ม ของเก่าและของใหม่ที่จะได้รับนะครับ โดยเราประกาศตัวแปรที่ชื่อว่า total underscore point เท่ากับนะครับ เท่ากับแล้วก็เอาตัวแปรที่เราประกาศข้างบนเมื่อกี้ครับ ที่ชื่อว่า my point อ่ะ นี่ครับ เอาตัวเอาแค่ตัวแปรมานะครับ อ่ะ นี่ครับ วงเล็บด้วยนะครับ แล้วก็บวกกับ อ่ะ บวกกับตัวนี้ครับ total หาร ยี่สิบห้า นี่ครับ อ่ะ เราลอง echo มาดูครับ total point อ่ะ นี่ครับ ว่าจะมีแต้มออกมาไหมนะครับ อยู่ใต้ table นะครับ อ่ะ ลองเซฟแล้วก็ refresh ผลลัพธ์ดูครับ อ่ะ เห็นไหมครับ ได้ สี่สิบสี่ แต้มนะครับ ซึ่งจุดจุดทศนิยมเราไม่สนใจนะ เพราะฉะนั้นแต้มที่จะเข้าไปก็คือ สี่สิบสี่ แต้มนะครับผม สี่สิบสี่ แต้ม เพราะฉะนั้นเวลาที่เราส่งไปเราจะต้องส่งไปแค่ ตัวเลขจำนวนเต็มเท่านั้น นะครับผมตัวเลขจำนวนเต็มเท่านั้นนะครับผมอ่ะทีนี้ครับ เมื่อเราประกาศตัวแปรเรียบร้อยแล้วนะครับ เวลาเราจะส่งไปนะครับ เราก็ต้องส่งไปเป็น input type hidden นะครับ input type hidden นะครับผมอ่ะก่อนที่จะส่งไปเรามาดูฟอร์มครับว่าเราเปิด tag form ที่ตรงไหนอ่ะนี่ครับเราเปิด tag form ประมาณบรรทัด หกสิบ นะครับผมอ่ะของคนอื่นที่ยังไม่ได้พิมพ์โค้ดตามผมนะครับบรรทัดก็อาจจะเลื่อนนิดนึงนะครับ แต่ก็จะอยู่ประมาณนี้แหละนะครับอ่ะ tag form เปิดผมอยู่ที่ หกสิบ ปิดที่อ่ะนี่ครับประมาณ สองร้อย กว่า สองร้อยยี่สิบ นะครับอ่ะนี่ครับ เพราะฉะนั้นเราสามารถใส่ input type hidden นะครับไว้นะครับใน tag form ได้นะครับอ่ะตรงนี้เลยแล้วกันนะครับผมอ่ะนี่ครับผมมาใส่ต่อจาก button แล้วกันนะครับใส่ต่อจาก button แล้วกันนะครับอ่ะ input แล้วก็ type hidden ก็คือส่งแบบซ่อนไปนะครับ name คือ my underscore point นะครับ แล้วก็ value ก็คือ php echo ตัวแปร total point อ่ะนี่ครับ input นี้นะครับจะส่งแต้มนะครับ เอาแต้มของเก่าแล้วก็ของใหม่มารวมกันนะครับผมอ่ะ save refresh ครับ ดูว่ามี error อะไรเกิดขึ้นไหมนะครับผมอ่ะนี่ครับ ไม่มีนะครับผมอ่ะทีนี้ครับ เพื่อเป็นการเช็คความถูกต้องครับ เราลองเปลี่ยนจาก type hidden ตรงนี้ครับ เป็น type text ดูก่อน ว่ามันแสดงข้อมูลไหม refresh อ่ะเห็นไหมครับ สี่สิบสี่จุดสี่ นะครับผม เราจะแปลงจุดทศนิยมให้เป็นจำนวนเต็มนะครับ เราจะแปลงใน input ได้เลยนะครับ อ่ะนี่ครับ เราก็ใส่ฟังก์ชันหรือว่าคำสั่งที่ชื่อว่า number format ครับ อ่ะนี่ครับ วงเล็บ อ่า แล้วก็ตอนนี้ก็วงเล็บเหมือนกัน อ่ะนี่นะครับ ซูมให้ดูชัดๆ อ่ะนี่ครับ save แล้วก็ refresh ดูผลลัพธ์ เห็นไหมครับ สี่สิบสี่ เป็นจำนวนเต็มแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปครับ เราก็ปรับเป็น type hidden เหมือนเดิม อ่ะนี่ครับ ปรับเป็น type hidden เหมือนเดิมนะครับผม อ่ะ save แล้วก็ refresh นะครับ ตรงนี้จะต้องหายไป อ่ะเห็นไหมครับ ทีนี้ครับ เราจะต้องไปดูว่าฟอร์มของเรา มัน action ไปที่ไหนนะครับ โดยที่เราต้องไปดูที่ tag form นะครับ tag form เปิด อ่า tag form เปิด อ่า นี่ครับ action ไปที่ไฟล์ที่ชื่อว่า add underscore payslip underscore db dot php อ่ะ เราก็เปิดขึ้นมา อ่ะ ไปข้างบนก่อนครับ อ่ะ นี่ครับ ไปข้างบนก่อนนะครับ อ่ะ เราจะลอง print r ออกมาดูก่อนครับ อ่ะ ก่อนที่มันจะไปยุ่งกับ database นะครับผม อ่ะ ก่อนที่มันจะไปยุ่งกับส่วนอื่น เราก็ print r มาดู ว่ามีการส่งนะครับ input type hidden ที่เราได้ทำเมื่อกี้มาหรือเปล่านะครับ echo tag pre ด้วยนะครับ ให้มันดูง่ายนะครับ หนึ่ง input หนึ่ง บรรทัด แล้วก็ print r ข้างใน ข้างในก็เป็น method post นะครับ เพราะว่าเราส่งมาเป็น method post อ่ะนี่ครับ นี่นะครับที่พิมพ์เพิ่มเข้าไป ซึ่งเราจะรู้ได้ไงว่าเป็น method post เราก็ดู tag form เปิดครับ นี่ไงครับ method post อยู่ตรงนี้ อ่ะต่อนะครับผมอ่ะนี่ครับเปิดไว้แล้วครับ ทีนี้ครับเราลองแจ้งชำระเงินเข้ามาดูอ่ะ refresh อ่ะแล้วก็ใส่อ่าเลือกธนาคารก่อน แล้วก็ใส่จำนวนเงินที่โอนเข้าไป แล้วก็อัปโหลดสลิปนะครับ สมมติว่าอันนี้เป็นสลิปนะครับผม แล้วก็บันทึกอ่ะนะครับ ทีนี้เรามาโฟกัสว่ามันมีการส่งอ่า input ชื่อว่า my point มาไหมอ่ะนี่ครับที่ผมได้ไฮไลท์ไว้นะครับมานะครับ เราจะต้องเอา input ที่ส่งมาเป็น method post ตัวนี้ครับที่ชื่อว่า my underscore point เนี่ยไปอัปเดตลงในตาราง ที บี แอล member ก็คือตารางสมาชิกนะครับ ให้คอลัมน์นี้ครับ คอลัมน์นี้นะครับ สุดท้ายเลยนะครับ เป็น สี่สิบสี่ นะครับ ของสมาชิกที่ ไอ ดี เป็นเลขสามนะครับ มันจะต้องอัปเดตเฉพาะของสมาชิกที่เขามีการสั่งซื้อแล้วก็ชำระเงินเท่านั้นนะครับผมอ่ะผลลัพธ์ของเรามาแล้วนะครับ my point เท่ากับ สี่สิบสี่ เราก็ต้องมาประกาศตัวแปรรับแถวนี้ด้วยครับอ่ะนี่ครับอ่ะเราอาจจะมาทำข้างล่างเลยก็ได้ครับอ่ะต่อจากอัปเดต point status หนึ่ง ก็คือ point ที่มีการ active แล้วเอาไปใช้ได้นะครับอ่ะเรามาทำต่อตรงนี้ครับอ่ะคอมเมนต์ว่าอัปเดต total point ที บี แอล member อ่านี่ครับอาจจะคอมเมนต์เป็นภาษาไทยก็ได้นะครับผมอ่ะเราก็ประกาศตัวแปรว่า เอส คิว แอล update point อ่ะ ที บี แอล member อ่ะชื่อตัวแปรอาจจะยาวนิดนึงนะครับ หรือใครจะตั้งสั้นกว่านี้ก็ได้นะครับผมอ่ะเท่ากับนะครับ แล้วก็ใช้คำสั่งอ่ะแล้วก็ใช้อ่า double quote อ่ะปิดก่อนนะครับ แล้วก็อัปเดตชื่อตาราง ที บี แอล member แล้วก็พิมพ์คำว่า set อ่านี่ครับ แล้วก็ใส่คอลัมน์นะครับที่เราจะอัปเดตนะครับอ่ะขอ enter ลงมาให้ดูง่ายๆครับ ก็คือคอลัมน์ที่ชื่อว่า my point นะครับ my underscore point อ่านี่ครับ เท่ากับอ่ะเท่ากับตัวแปรอะไร เรายังไม่ได้ประกาศตัวแปรใช่ไหมครับ เราก็ประกาศตัวแปรที่ชื่อว่า my point อ่านี่ครับ เท่ากับ method post อ่ะนี่ครับ มาจากที่เราส่งมาจากฟอร์มเมื่อกี้นะครับ my point อ่านี่ครับ คอลัมน์ my point เท่ากับตัวแปร my point อ่าอ่ะนี่ครับผม แล้วก็ where ด้วยครับ Where ด้วย mem underscore id นะครับ ตัวแปร mem underscore id นะครับ เราไปเช็คนิดนึงว่าเรามีการประกาศตัวแปรรับค่า method post แล้วหรือยัง โดยดูจากไหน เราก็ดูจากข้างบนครับดูจากข้างบนครับว่ามีหรือเปล่านะครับผม อ่ะนี่ครับ ยังไม่มีนะครับอ่ะเราลองเช็คพิจารณาอีกรอบหนึ่งครับอ่ะเห็นไหมครับ ยังไม่มีนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะต้องส่งอีกหนึ่งตัวแปรมาด้วยหนึ่ง input มาด้วยก็คือ ไอ ดี ของสมาชิกครับอ่ะ ไอ ดี ของสมาชิกนะครับอ่ะเรากลับไปที่ไฟล์นี้ก่อนครับ detail order after cart done นะครับ ตัวแปร memid มีการประกาศตัวแปรข้างบนเรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นอ่ะเราก็เอามาใส่ตรงที่เป็น input type hidden ได้เลยครับอ่ะนี่ครับอ่ะต่อจากที่เป็น my point นะครับ input hidden แล้วก็ชื่อ input ว่า mem underscore id value นะครับ แล้วก็ php echo ตัวแปร mem id ได้เลยอ่ะนี่ครับตัวแปร mem id ได้เลยนะครับผมอ่ะนี่นะครับบรรทัดนี้อ่ะนะครับ ต่อไปครับเราก็เหมือนเดิมครับ เช็คโดยใช้ print r method post อีกทีหนึ่งอ่ะเช็คว่ามีข้อมูลมาหรือเปล่านะครับอ่ะในหน้านี้เราก็ refresh ก่อนนะครับอ่ะเลือกธนาคารใหม่ แล้วก็ใส่จำนวนเงินที่เราโอนเงินเข้าไป แล้วก็เลือกไฟล์สลิปนะครับอ่ะนี่ครับ คลิกบันทึกอ่ะนี่ครับ มาดูกันครับว่ามี mem id มาแล้วหรือยังอ่ะนี่ครับ mem id เท่ากับสามแล้วก็ point ที่จะได้รับทั้งหมดคือ สี่สิบสี่ นะครับผมอ่ะนี่ครับมาแล้ว ต่อไปครับ เรากลับมาข้างล่างนะครับ กลับมาข้างล่างนี่ครับ เราจะต้องประกาศตัวแปรเพิ่มเติมครับ ชื่อว่า mem underscore id เท่ากับ method post เหมือนกัน และก็ชื่อเหมือนกันครับ mem id อ่ะนี่ครับอ่ะ enter มาทันให้ดูง่ายๆนะครับ my point นะครับ รับข้อมูลมาจากตัวแปร my point เรียบร้อยแล้ว ต่อไปครับ ส่วนของ where เราก็ต้องเท่ากับด้วยตัวแปรที่ชื่อว่า mem id นะครับ ตัวแปรนี้ครับที่เราได้ส่งมาแล้วเมื่อกี้นะครับผมได้ส่งมาแล้วเมื่อกี้นะครับผมอ่ะทีนี้ครับ ส่วนด้านล่างครับ เราจะต้อง and เพิ่มเติมครับ ให้มันสามารถนะครับเช็คได้ว่าถ้า สาม ตัวแปรนี้ทำงานถูกต้องนะครับ ถึงจะอัปโหลดสลิปแล้วก็จ่ายเงินได้ถูกต้อง เราก็ใส่ and and เพิ่มเติมนะครับชื่อตัวแปรตรงนี้ถ้ามันยาว คุณก็ไปเปลี่ยนเอาก็ได้นะครับผมอ่ะเช็คความเรียบร้อยนะครับ ประกาศตัวแปรเรียบร้อยแล้วนะครับ เอช แอล update นะครับผม อ่ะนะครับ ปิดนะครับ double quote semicolon เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปครับ เหลืออีกบรรทัดหนึ่งครับ อ่ะนี่ครับ เหลืออีกบรรทัดหนึ่งก็คือ result update point อ่า tbl member เท่ากับ mysql query วงเล็บ แล้วก็ตัวแปรที่ใช้ในการเชื่อมต่อ database ก็คือ con db comma ต่อจากตัวแปรนี้ครับ ตัวแปรยาวๆของเรา อ่ะนี่ครับ แล้วก็ปิดท้ายด้วย semicolon ให้เรียบร้อยนะปิดท้ายด้วย semicolon ให้เรียบร้อยนะครับผมอ่ะเช็คอีกรอบนึงครับ ว่าลืมอะไรไหมนะครับอ่ะนะครับ ต่อไปครับเราก็ปิดตัวนี้ออกครับนะครับ ผมปิดตัวนี้ออกครับผมอ่ะ test กันครับ refresh ได้เลยนะครับ continue ครับ เรียบร้อยครับอ่านี่ครับเรียบร้อยแล้วนะครับผมอ่ะนี่ครับ และทีนี้ครับแล้วก็ไปดูในตาราง ที บี แอล Member ครับ ลอง browse ดู เห็นไหมครับ แต้มเข้ามาเรียบร้อยแล้วอ่ะโอเคนะครับผมก็ลองไปทำดูแล้วกันนะครับ ผมเจอกันใหม่ในคลิปหน้าเป็นตอนที่ เก้า ครับผมปรับปรุงหน้าโปรไฟล์สมาชิกครับ ให้สามารถแสดงแต้มจากตารางสมาชิกได้นะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ